จีนครองอันดับหนึ่งโลกด้านคลัสเตอร์นวัตกรรม เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติของจีน หรือ CNIPA ประกาศว่าจีนครองอันดับหนึ่งของโลก มีจำนวนคลัสเตอร์นวัตกรรมชั้นนำมากสุดติดต่อกันเป็นปีที่ 3 โดยมี 24 คลัสเตอร์ติด 100 อันดับแรกของโลกประจำปี 2025 จากการจัดอันดับขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก หรือ WIPO
我国国内有效发明专利总量达到501万件，
ตู้หยู่โฆษกสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติของจีนระบุว่า
其中国内拥有有效发明专利的企业达到92.4万家。
ข้อมูลถึงเดือนมิถุนายนปี 2025 จีนมีสิทธิบัตรการประดิษฐ์ที่อยู่ในอายุการคุ้มครองรวม 5,010,000 ฉบับ โดย 3,727,000 ฉบับ เป็นของวิสาหกิจในประเทศ 524,000 แห่ง ทำให้บทบาทของวิสาหกิจในฐานะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม มีความเด่นชัดนับวันมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้จีนครอง 3 ใน 10 อันดับคลัสเตอร์ด้านนวัตกรรมชั้นนำของโลก ซึ่งคลัสเตอร์เซินเจิ้น ฮ่องกง กวางโจว ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกเป็นครั้งแรก